สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมา test กำลังวัตต์นะครับ Power Amp Class D นะครับยี่ห้อนะครับ เอส สี่ เป็น Power Amp ขนาดใหญ่พอสมควร นะครับ ตัวนี้ส่งมาก็คือ มาแปลงเป็นขับกลาง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับข้างใน อันนี้ส่งมาแปลงเป็นขับกลางนะครับก็ทำการแปลงเรียบร้อยนะครับก็จะมา test กำลังวัตต์ นะครับจะมา test กำลังวัตต์ ส่วนการปรับเสียงนะครับของตัวนี้ มาดูนะครับ สองตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้นะครับ bass boost แล้วก็ phase shift นะครับผมไม่ใช้ผมใช้ gain subsonic แล้วก็ low pass นะครับอันนี้ก็จะเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ ธรรมดานะครับส่วนตัวนี้เป็นขั้ว ลำโพงนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับขั้วลำโพง จะอยู่ฝั่ง cross นะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะมีฟิว มาทั้งหมดห้าตัว เป็นฟิวนะครับสามสิบแอมป์ห้าตัว ส่วนสายไฟนะไฟเข้านะครับจะอยู่ฝั่งนี้อันนี้สามสิบแอมป์ห้าตัวก็ สามห้าสิบห้านะครับ ก็รับกระแสได้หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับไม่เกินนี้ นี่ก็จะเป็นไฟ power แล้วก็ protect นะครับ ก่อน test นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน นะครับแปลงเป็นขับกลาง จะมาฟังเสียงนะครับ ก่อน test นะครับเรามาฟังเสียงกันก่อนนะครับว่า โมขับกลางจริงหรือเปล่านะครับ ฟังนะครับ อันนี้นะครับคือเกณฑ์เร่งเสียงนะครับ อันนี้คือไฮพาสนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็น ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมา test กำลังวัตต์นะครับ จะ test โหลดหนึ่งโอห์มนะครับหรือ ก็เท่ากับ sub นะครับหนึ่งคู่ นะครับโหลดที่หนึ่งโอห์ม ไฟนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือวัดไฟ output อันนี้วัดสัญญาณความแรงนะครับตัวนี้ก็วัดกระแสนะครับที่เครื่องกิน มา test เลยนะครับ มาดูนะครับ จะ test โหลดหนึ่งโอห์มนะครับหรือ ก็เท่ากับ sub นะครับหนึ่งคู่ นะครับเมื่อกี้นะครับ กินกระแสเกินไปประมาณสิบกว่าแอมป์ นะครับก็คือหนึ่งร้อย หกสิบแปดนะครับซึ่งฟิวส์ที่ใส่มาก็คือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเมื่อกี้ test ไปหนึ่งร้อยหกสิบแปดแอมป์นะครับไฟตกเหลือ สิบสองจุดสี่ โวลต์ นะครับไฟตกเหลือสิบสองส่วน ไฟ output นะครับวัดที่ขั้วลำโพงได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เราก็จะมาคำนวณนะครับการกินไฟ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ แปด คูณด้วย สิบสองจุดสี่ อันนี้นะครับกินกำลังวัตต์ไปก็คือ สองพันแปดสิบสาม วัตต์ นะครับส่วนวัตต์ที่ทำได้ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดห้า คูณ สามสิบเอ็ดจุดห้า หารด้วยหนึ่ง กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง วัตต์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง วัตต์ ต่อไปก็มาวัดไฟนะครับ ก่อนวัดไฟนะครับเรามาดูข้างในก่อนนะครับข้างในตัวเครื่อง ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีแกน นะครับฟิลเตอร์สองแกนนะครับมีหม้อแปลงสองลูก แล้วก็ capacitor นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้เป็น C filter นะครับกรองความถี่สูงลงกาว นะครับส่วนตัวนี้ก็คือทำการแก้ไขนะครับชุดนี้ ทำการแก้ไข ให้เป็นขับกลาง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟ นะครับมาดู capa ก่อนนะครับ capa อยู่ที่ หนึ่งร้อยโวลต์ นะครับ หนึ่งร้อยโวลต์ หนึ่งพันแปดร้อยไมโครฟารัดนะครับมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับมืด หกตัวนะครับหกลูก เดี๋ยวเรามาวัดไฟนะครับ ไฟเข้านะครับเครื่องทำงานปกตินะครับ มาดูนะครับ จากภาคจ่ายไฟนะครับที่จ่ายให้ภาคขยาย แรงจ่ายนะครับก็คือตามนี้นะครับ สิบสามจุดศูนย์ นะครับเจ็ด เจ็ดสิบสองจุดสี่ นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับกับการ test Power Amp เอส ซี นะครับตัวใหญ่นะครับก็ใหญ่อยู่พอสมควร นะครับ ส่งมา ทำ โมขับกลาง นะครับเสียงก็ตามที่ได้ฟังนะครับก็ออกประมาณนั้นนะครับเสียง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับกับการ test Power Amp ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตาม นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านที่กดติดตามนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ